ดูบอลให้สนุกอย่าต้องทุกข์เพราะการพนัน ช่วงนี้เป็นช่วงการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ สำนักงานแห่งชาติจึงขอประชาสัมพันธ์ผลเสียที่จะมาจากการเล่นพนันฟุตบอลดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เสียทรัพย์ การพนันอาจจะนำไปสู่การสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากและเกิดปัญหาการเงินในระยะยาว สอง เสียมิตร การพนันทำให้เราเสียความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและเพื่อน เพราะเราจะหมกมุ่นใช้เวลาไปกับมัน สาม เสียจิต การพนันทำให้เกิดความเครียด ภาวะซึมเศร้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เสียพนัน สี่ เสียรู้ ท่านอาจถูกขโมยข้อมูลจากการสมัครสมาชิกเว็บพนัน และอาจถูกโกงด้วย ห้า ติดคุก ผู้เล่น ผู้จัดให้มีการเล่น ผู้โฆษณาชักชวน มีความผิดตามพรบการพนัน จำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เรามาช่วยกันหยุดวงจรการพนันออนไลน์ หากท่านพบเห็นเบาะแสหรือมีข้อมูล โปรดแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ